เรียกได้ว่ายังมีประเด็นให้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีของหลวงพ่ออลงกตนะครับอดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดพระบาทน้ำพุที่เมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีการออกมารายงานว่าทางด้านของหลวงพ่ออลงกตนะครับได้มีการประกาศขอลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ต้องเจอกับสถานการณ์ความกดดันจากการตรวจสอบภายในวัดนะครับที่ยังคงมีการดำเนินการอยู่หลังจากที่ได้มีบทบาทเป็นศูนย์กลางนักพัฒนาที่ได้ดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี และก็ผู้ยากไร้มานานกว่า สามสิบ ปีเลยทีเดียวครับ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อเร็วๆนี้สำหรับเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องให้ตกใจอีกแล้วนะครับหลังจากที่ได้มีการรายงานว่าทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการลงพื้นที่ตรวจวัดพระบาทน้ำพุนะครับซึ่งได้พบกับสิ่งที่ทำเอาตกใจอย่างมากนะครับก็คือได้มีการพบว่ามีการเก็บศพไว้ให้ดูเพื่อปลงอาบัตินะครับจำนวนมากกว่า ยี่สิบ ศพโดยได้มีการฉีดฟอร์มาลินดองเอาไว้ในวัดนะครับนานกว่า สิบ ปีโดยมีจุดประสงค์นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่มาเยือนนะครับได้เยี่ยมชมแล้วก็ปลงอนิจจังเรื่องของสังขารนะครับซึ่งทั้งนี้ทางด้านของหลวงพ่ออลงกตนะครับได้มีการรับปากนะครับว่าจะทำการจัดการฌาปนกิจศพดังกล่าวนะครับรวมถึงยังได้มีการบุกตรวจบริษัทผลิตกัญชาเพื่อการแพทย์นะครับที่ได้ทำการเช่าพื้นที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับซึ่งก็ได้พบว่าอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องทำการปิดตัวลงอีกด้วยนั่นเองครับ รวมถึงก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีอีกหนึ่งประเด็นใหญ่นะครับสำหรับประเด็นเรื่องของประวัติและก็วุฒิการศึกษาของหลวงพ่ออลงกตนะครับหลังจากที่ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าจากกรณีที่หลวงพ่ออลงกตนะครับก่อนหน้านี้เคยได้มีการออกมาบอกว่าตนเองเรียนจบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับทั้งที่ตัวเองนั้นอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับซ้ำยังได้มีการออกมาบอกอีกด้วยนะครับว่าจบที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับและเมื่อตรวจเช็คข้อมูลดูก็ได้พบนะครับว่าทางด้านของหลวงพ่ออลงกตนั้นไม่ได้มีการจบที่โรงเรียนเทพศิรินทร์แต่อย่างใดนะครับแต่ว่ากลับไปจบที่โรงเรียนแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แถมที่หนักกว่านั้นนะครับก็คือยังได้มีการออกมาบอกอีกด้วยนะครับว่าตนเองเคยได้บินไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียนะครับแล้วก็จบในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อีกด้วยก่อนที่จะจบมารับราชการแล้วก็ทำงานที่กระทรวงเกษตรนั่นเองครับ และทั้งนี้นะครับสำหรับประเด็นเรื่องของหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่จบแค่นี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีข้อสงสัยในประเด็นเรื่องของประวัติและก็วุฒิการศึกษาของหลวงพ่ออลงกตนะครับซึ่งล่าสุดนี้นะครับทางด้านของอาจารย์ออสนะครับหรือว่ารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับอาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวนี้นะครับโดยทางด้านของอาจารย์ออสนั้นได้มีการออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ที่เผยเห็นภาพลับในอดีตของหลวงพ่ออลงกตนะครับสมัยที่ยังเป็นนักศึกษาพร้อมกับได้มีการระบุข้อความอีกด้วยนะครับว่างงกันไปอีกอลงกตชื่อเดิมเกรียงไกรเพชรแก้วเป็นคนขอนแก่นนักศึกษาเกษตรบ้านกลางพิษณุโลกปวชสามปี ส องพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รุ่น สิบห้า และนอกจากนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลประวัติของหลวงพ่ออลงกตนะครับที่หลายคนเกิดความสงสัยนะครับว่าทำไมถึงได้ไปตรงกับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของอดีตข้าราชการรายหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตไปแล้ว อีกทั้งยังมีชื่อในบัตรประชาชนนะครับที่ตรงกันอีกด้วย จนเกิดเป็นประเด็นข้อสงสัยขึ้นมาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งล่าสุดนี้ทางด้านของคุณกิตติ สิงหาปัดนะครับผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวนี้นะครับโดยระบุว่าจอร์จคือชื่อเล่นของเกรียงไกรหรือพระอลงกตโดยได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากน้องคนหนึ่งที่รู้จักซึ่งน้องคนนี้เป็นพวกลูกกรมทางในศูนย์เครื่องจักรกลที่ขอนแก่นเป็นเหมือนกับครอบครัวพระอลงกตโดยได้ไลน์มาบอกว่าพี่ชายเขาเป็นเพื่อนกับน้องชายพระอลงกตซึ่งบ้านนี้มีลูกสามคนคือจ๊ะพี่สาวคนโตจอร์จคืออลงกตหรือว่าเกรียงไกรและโจ้ก็คือน้องคนเล็กซึ่งน้องคนนี้ได้บอกว่าคนที่ชื่อโจ้ที่เป็นน้องคนเล็กในบ้านทำงานอยู่ในวัดพระบาทน้ำพุนั่นแหละและเมื่อได้มีการตรวจสอบข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์ก็ปรากฏชื่อว่าเป็นคนในครอบครัวเพชรแก้วเหมือนกันและอยู่บ้านเดียวกันถึงหกรายชื่อซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงชื่อเกรียงไกรหรือว่าพระอลงกตนั่นเองครับ รวมถึงนอกจากนี้นะครับทางด้านของเพจดังอย่างเพจเจ๊มอย วี พลัส นะครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลวงพ่ออลงกตเช่นกันนะครับหลังจากที่หลายคนได้มีการสงสัยนะครับว่าตอนนี้หลวงพ่ออลงกตนะครับอยู่ที่ไหนโดยทางด้านของเพจเจ๊มอย วี พลัส นะครับได้มีการออกมาเปิดเผยระบุถึงข้อมูลดังกล่าวนะครับว่าตอนนี้หลวงพ่ออลงกตอยู่ที่ชั้น ห้า อาคารเรียนในใจฟ้าอะคาเดมี่ไม่ยอมลงมาจากตึกจะพบใครก็ให้คนนั้นขึ้นไปหาเป็นการส่วนตัวซึ่งก่อนหน้านี้ได้ให้นายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ขึ้นไปพูดคุยตอนที่เข้ามาตรวจสาธารณสุขวัดส่วนเรื่องของเลขบัตรก็ยังไม่กระจ่างยังคงเป็นที่เคลือบแคลงของคนในสังคมทุกช่องได้ขุดเหมือนมหาเพชรพลอยบัดนี้สื่อไปทำข่าวยากลำบากเพราะว่าโรงเรียนเป็นเด็กอนุบาลประถมสื่อไม่เข้าไปอยู่แล้วรบกวนพระรีบออกมาชี้แจงคลายข้อสงสัยดีกว่าซึ่งหลังจากนี้นะครับความคืบหน้านั้นจะเป็นอย่างไรต่อคงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ
คล้ายๆนี่แหละเขาตัดออกแต่จริง ๆ แล้วในในบัตรในบัตรประจำตัวของอลงกตได้ยินมานะเราไม่ได้ทราบว่าความจริงคืออะไรหรอกแต่เหมือนกับว่าอาจารย์เราเนี่ย เขาบอกว่าชื่อเดียวกันเลย ผมตกใจมาก
อืม
เนี่ย นายเสริมวิทย์พลมุขแล้วก็แม่ก็นางวิไลวรรณพลมุข
อืม
ทำไมมันจะใกล้กันจังประมาณนี้
เฉลิมพลเนี่ย มา มหาวิทยาลัยที่เรียนที่ปริญญาโท
ใช่
คือว่าล่ะหน้านี่
โอ้ นี่นี่ดูสิแต่คนที่ตายนี่มัน
ฮะ
อืม อันนี้คือตัวนี้แต่คือมันจะโยงกันตรงนี้นะหนู
ค่ะ
เหมือนแกเรียนประถมที่โรงเรียน
ก่อนเลย ชอบ
ขอนแก่น
นันทะขอนแก่น
อืม
แต่ช่วงนั้นเนี่ย ตาเนี้ยเนี่ยแกเมื่อก่อนแกบรรจุเป็นเป็นผู้คุมอยู่พิษณุโลก
อืม
ย้ายจากพิษณุโลกแล้วมาขอนแก่นแกมาสอนโรงเรียนราช ทีนี้ลูกแกสามคนก็มาเรียนอยู่นี่ แม่วิไลวัน
เรียนนันนันทะเหมือนกัน
อืม
ไม่ไม่ลูก
อ๋อ
ตัวเล็กๆอืม
ลูกสามคนเรียนแก่นนคร
อืม
แต่แต่ตัวแล้วก็ไปเป็นรองนายก อยู่ที่หนองคาย
อืม
เกษียณที่เป็นรองนายกที่หนองคาย
อืมอ่าไหนว่าเมื่อกี้บอกว่าเกษียณอยู่
อยู่
บ้านโป่ง
อาจจะลอง
ไปเป็นข้าราชการอยู่ขอนแก่นหลายสิบปีนะ
ค่ะ
อยู่ขอนแก่นแล้วก็ย้ายไปบรรจุที่หนองคาย ไปเกษียณที่หนองคาย
อืมแล้วเคยอยู่บ้านโป่งไหม
เคย เคยไหมเคยไปอยู่กับยายวิไล
อืม
อืม
ไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืมอืม
เป็นผู้คุมไม่ใช่เหรออยู่บ้านโป่ง
อืม ไม่ไปผู้คุมอยู่ที่ นี่ก็เป็นไอ เป็นเป็นเป็นปลัดเป็นอะไรอยู่ที่หนองคายแหละ
แต่อันอันอันนี้ตอนอยู่หนองคายอืม
จ้าแล้วก็แกก็มีลูกแกเยอะแยะ
อืม
อืมอันนี้ก็ลูกแกเรียนเรียนจบนิติศาสตร์ราม
คน คนคนไหนคือป้อม
อ่าเดี๋ยวจะจะเอาให้ดูคนป้อมนะ
ฮะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ลูกป้อมที่อยู่สี่คนน่ะ นี่มีไหมตา
นี่
ไม่มี
นี่
ความจำยังดีอยู่เนาะ
ลูก โอ้โหความจำดีสมองดีมาก
ที่จริงอะ ที่จริงอะ
สมองดีมาก
เอะ
อืม
เลย
เอะเอะพระคนนี้บ่เกี่ยวหยังกับพวกเราเลยเนี่ย
จ้า
อืม
นี่แหละมันเป็นข้อเท็จจริงของเรา
อืมความอืม
คนว่ามันคนบ่ดีเนาะ
อืมเขา
ไม่ได้หนักใจเลยหรอกก็อยากอ้างเราเฉย
ว่าแกมีบัตรประชาชนหรือเปล่าพระ
ไป
โอ้แค่เลขเลขบัตรมันก็ไม่ตรงกันแล้วน้อง
น่ะ อืม ใช่ใช่
อืม
อืมนี่นี่นี่ป้อม
ดูเลขบัตร
นี่ป้อมคนกลาง
อืม
อันนี้คนเล็กเปียก
อืม อ๋อสาม
อ่า
ลูกชายสามคนเลย
ใช่แม่นี้ลูกชายค่ะ
คนคนไหนพี่ป้อมคะแม่
นี่พี่ป้อมจ้ะนี่คนเสีย
พี่ป้อมอ่า
ป้อมคนเสีย
คนที่อลงกตคนนี้จ้ะ
อ่าคนนี้คืออลงกตเนาะเสื้อสีขาวเนี่ยเนาะ
จ้ะ เสื้อสีขาวที่ทำงานอยู่กรมชลน่ะ
อืมคนที่สองคนไหนคะแม่
คนที่สองตัวนี้ค่ะ
คนที่สอง
ชื่ออะไรนะ
คน
คนที่สอง
เปียกวรสิทธิ์
เนี่ยเปียกเรืออะไร
ปุ๊ปุ๊ปุ๊คนที่สอง
เฮ้ยนี่คุณชนินนี่ชนิน
ชนิน
ชนินคนที่สอง
อืม
อืม
อันคน
คนที่สามเปียกวรสิทธิ์นี่คนที่สาม
คนที่สาม
คนเล็กอืม
คนที่ใส่นี่
อ่าคนที่สามวรสิทธิ์
อันนี้เปียก
จ้ะ
ตายแล้วมัน
ตายแล้ว
อืม
อืม
แล้วเหลือคน
คนคนนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรคน
แต่อะไรกันอันนี้
อันนี้ชื่ออะไรนะ
คนคนที่สองชื่อเล่นชื่ออะไร
ชนิน
ฉันชื่อเล่น
ชื่อเล่น
ปุ๊
ปุ๊
ปุ๊อ๋ออ๋อ
ปุ๊ กับชนิน อันนี้ชื่ออะไร
ป้อมปุ๊
จำดี
อันอันนี้แม่แม่แม่
ไม่แม่
แล้วแม่ใหม่แม่ใหม่
ลูกไม่
อันนี้ อัน
อ๋อ
เนี่ย
นี้แม่ใหม่แม่คนที่สองภรรยาใหม่คนที่สองมีลูกผู้หญิง
ภรรยาใหม่อ่า
สองเขาแยกกันไป
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์